มาแล้วครับสำหรับเลขอ่างน้ำมนต์ของอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับจะนำเสนอนะครับเป็นโค้งสุดท้าย นะครับสำหรับตัวเลขก็มาสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับตัวเลขช่วงโค้งสุดท้ายครับที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณครับตำบลโพแทงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็พาสมาชิกนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพามารับชมเลขอ่างน้ำมนต์ของท่านอาจารย์ ฤาษีเณรนะครับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับก็สำหรับในส่วนของตัวเลขนะครับที่นำมาฝากก็จะเป็นตัวเลขชุดนี้นะครับผู้ชมก็ถือว่าเป็นตัวเลขจับคู่กันสวยงามนะครับสังเกตนะฮะก็จะมีเลข หมายเลขสี่หมายเลขศูนย์หมายเลขห้านะครับที่แยกตัวกันออกมานะครับก็จะมีหมายเลขที่ลอยจับคู่กันสามตัว เน้นๆนะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงไปทีละตัวก่อนนะครับสำหรับหมายเลขห้าหมายเลขศูนย์หมายเลขสี่ครับที่แยกเพื่อนออกมานะครับแยกเพื่อนออกมาก็มีหมายเลขห้าศูนย์สี่สำหรับเลขสามตัวนี้นะครับไม่จับเพื่อนหรือว่าไม่จับคู่กันนะครับก็ดูแล้วก็เป็นตัวเลขที่ชอบหรือเปล่าก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับตัวเลขชุดนี้ครับห้าศูนย์สี่นะครับสี่ศูนย์ห้า สี่ห้าศูนย์ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับตัวเลขชุดแรกนะครับที่ลอยออกจากเพื่อนมาผมขอขอแยกออกมาประมาณนี้ครับห้าสี่ศูนย์ สี่ห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่นะครับชมสวยละสวยงามนะครับสำหรับตัวเลขที่สวยงามในคลิปนี้ครับถือว่าเป็นตัวเลขในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับเลขอ่างน้ำมนต์ของท่านอาจารย์ฤาษีเณรครับ ก็ดูแล้วนะครับตรงใจหรือเปล่านะครับสำหรับหมายเลข เจ็ดนะครับเจ็ดหรือหนึ่งนะฮะแล้วก็แปด หกนะครับหรือเก้านะครับหกแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งหรือเปล่านะครับถ้าเป็นหมายเลขเจ็ดก็อาจจะได้หกแปดเจ็ดแล้วก็เก้าแปดเจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขนะครับจับคู่เน้นๆนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายที่นำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดูแล้วนะครับตรงใจนะครับเป็นหมายเลขหนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าแปด นะครับเจ็ดแปดเก้าหรือว่าเจ็ดเก้าแปดนะครับสำหรับตัวเลขที่จับคู่ให้นะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะครับชมแล้วก็ขอกันไว้อีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าห้าสี่ศูนย์หรือสี่ศูนย์ห้านะฮะก็แยกกับเพื่อนออกมาก็ถือว่าอาจจะมาก็ได้นะครับสำหรับตัวเลขในช่วงโค้งสุดท้ายครับอ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณครับงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับก็นำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านตามนี้เลยนะครับ ก็สำหรับข้อมูลนี้นะครับก็นำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านเพื่อเป็นแนวทางในงวดนี้ครับก็ถ้าหากรับชมแล้วถ้าชอบก็สามารถตามได้ครับหรือว่ารับชมแล้วยังไม่ชอบก็ผ่านได้ไม่ว่ากันครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับถ้าหากรับชมแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ครับถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ก็ขอให้ทุกคนทุกๆท่านนะครับจงโชคดีครับ ขอขอบคุณมากครับ